สวัสดีครับผมเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เหมือนเดิมผมเจอผมเช้านี้นะครับ ก็จะรีวิวส่งงานนะครับ นี่ครับผมคิวแรกของเราก็อยู่ที่บางแคนะครับก็ไม่ไกลไม่ไกลนะ วิ่งบริการนอกสถานที่สบายสบายนะครับช่างกอบ ก็เป็น Vios นะตัว TRD สองพันสิบ นะครับผม ก็ติดตั้งเพิ่มนะ ปรับพับไฟฟ้านะผม แล้วก็พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะนี่ล็อกรถนะครับปลดล็อกรถ นะครับ ล็อกรถปลดล็อกรถนะจบกลางออกนะล็อกรถ จบก็พับเก็บให้นะครับผมโอเคตัวนี้ก็ใช้กระจกเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู part เก่าก่อน ตัวนี้ผมที่เปลี่ยนออกนะครับ สวิตช์อันนี้เป็นลูกค้าแปลง ปรับมาก่อนหน้านี้นะผมเป็น อันนี้แบบนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นปลั๊กให้ไปเลยนะก็ ไม่มีปัญหานะครับ ผมมีปลั๊กอยู่ กดล็อก ตัวนี้ก็ใช้กระจกเดิมนะครับทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนไส้ในอะไรก็เป็นอะไรแท้ตรงรุ่น ใช้มือพับได้นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ตอนนี้ก็แปดโมงสามสิบสามนาทีผมคิวแรกนะครับ ที่บางแคนะครับผมสวิตช์นะครับผมก็เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะ กดพับนะครับนี่ก็เดี๋ยวมันจะวิ่งหาตำแหน่งของมันนะไม่ต้องกลัว มอเตอร์เป็นมอเตอร์แท้นะประกันให้สามปีนะครับ ไม่ดีจริงไม่กล้ารับประกันแน่นอนนะครับ ข้างซ้ายนะ ปรับเลนกระจกนะครับ นั่นแหละ ทางขวา โอเคนี่ก็เป็นการทดสอบสวิตช์ด้วยนะ โอเคครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมช่างก๊อฟนะมาบริการให้ถึงบ้านเลยผมสนใจติดต่อได้นะผมนี่คิวแรกที่บางแคผมนี่ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ